สวัสดีครับอยู่กับ ร้าน PT Carbon นะครับนี่มานี่มาใกล้ใกล้ใกล้น่าจะไม่ค่อยได้ยินนะครับคันนี้เป็นเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะ บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าใหม่สดๆร้อนๆแล้วก็เป็น เอฟ ซี จากช่องเราด้วยนะครับนำรถเข้ามาทำที่ร้านนะครับแต่ว่ายังไม่ทำคาร์บอนนะแต่ว่าเป็นออปชั่นเสริมความหล่อและความปลอดภัยนะครับนี่ดู นะครับ นี่เลยปั๊มนะครับปั๊มบนนะฮะตัวนี้ปั๊มบนนะครับสวยๆเลยนะฮะตัวนี้เป็นคอซ่าคอต้านะครับเบอร์สิบเก้านะครับพร้อมน็อตไทเทเนียมนะครับหมุดไทเทเนียมทั้งหมดเลยนะครับสวยๆเลยกระปุกกระเปิกอะไรมีครบนะครับ นะถัดมา สวิตช์โดมิโนนะครับสวิตช์โดมิโนประกับโดมิโนนะครับปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ นะ อันนี้การ์ดแฮนด์เขามีมาแล้ว Racing Boy นะครับก็สวยเหมือนกันนะฮะกันสะบัด Hyper Pro นะครับ อาร์ เอส ซี ตัวท็อปนะครับแต่ถ้าอยากสุดกว่านี้ต้องเป็นมาติสนะครับมาติสเราก็มีขายเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าสุดในระบบเบรกกว่านี้ เขาใส่อะไรมาเพิ่มสิ่งที่ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะใส่นะครับอาจจะมองว่าดูแพงแต่ว่ามันดูคุ้มค่านะครับคือรีโมทนะครับตัวนี้เขาเรียกว่ารีโมทปรับระยะเบรกนะครับปกติเรามันจะปรับระยะตรงนี้นะฮะ มาปรับตรงนี้แทนนะครับเวลาเราขับ บิดอยู่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะฮะมือซ้ายนะครับเราสามารถหมุนปรับได้เลยระยะเบรกเราไม่ต้องมานั่งโอ้โหแบบจอดแล้วก็ขันปรับใหม่นะฮะฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายที่เห็นตัวนี้เป็นมือคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะคลัตช์นะพร้อมหมุดไทเทเนียมน็อตไทเทเนียมนะครับครบเลยนะครับนุ่มนิ่มนะครับนี่ดูนะนิ้วชี้นิ้วเดียวนะนี่ ดูแวบ ง่ายๆอ่ะนิ้วก้อยนิ้วก้อยก็เออยังพอได้อยู่เออนี่นิ้วเดียวก็ได้สบายมากนะครับแล้วก็ อ่าลืมเลยมีประกับโดมิโนแล้ว ต้องมีข้องอนะครับข้องอโดมิโนนะครับ แล้วก็สายนะครับสายคันเร่งนะครับตัวนี้เป็นมาวลิกนะครับสายถักนะครับเป็นคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนน้ำเงินเนาะก็จะสวยๆประมาณนี้นะฮะ อ่ะแล้วก็ ปั๊มล่างนะครับ ปั๊มล่างตัวนี้เป็น เอ็ม โฟร์ นะครับตัวนี้เป็น เอ็ม โฟร์ นะฮะสายเฮลนะครับเต็มระบบนะครับเดินสามทางอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับมาให้แล้วนะครับแต่ถามว่า ลานที่เราจะใส่ เอ็ม โฟร์ เนี่ย เราต้องปาดนะครับปาดล้อกลึงล้อใหม่นะครับ นี่เราจะกลึงใหม่ตรงนี้ให้นะครับนี่เลย สามารถใส่กับจุดเดิมได้เลยนะครับใส่จานเดิมได้เลยหรือจานแต่งก็ได้แล้วเราก็ ปรับ center นะ center ตรงเป๊ะนะครับ center จานเบรกนะครับ กับตัวเบรกตรงเป๊ะนะครับ แล้วก็ระยะดูได้เลยนะครับ ว่าผ้าเบรกนะครับ กินเต็มจานนะครับนะ นี่ แต่ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่เป็นน็อตไทเทเนียมตรงนี้ให้นะฮะสวยๆน็อตตรงอุดน้ำมันนะฮะ อ่ะ มีหน้าแล้วต้องมีหลังนะ มีหน้าแล้วมีหลังหลังเป็นปักข้างโลโก้แดงนะครับ พร้อมสายเฮลขาจับ อาร์ เอส วี Racing นะครับ บอกเลยว่า สุดยอดแน่นอนนะครับ ตัวนี้สวยๆ เดินสายเฮลมาเหมือนเดิมนะครับ เราไล่ลมอะไรให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับผมนะ ส่วนคันนี้ถามว่าคาร์บอนล่ะ คาร์บอนยังไม่มีแต่เดี๋ยวมีให้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเจ้าของรถเขาจะทยอยเรื่อยๆนะครับนะทำกับร้านเรานะรถดำแดงก็เป็นติ๊กเกอร์สีแดงแรงฤทธิ์ไปเลยนะครับ เพิ่มความแรงอีกสามสิบแรงแมวนะฮะ ตัวนี้นะครับนะหน้ากากหน่อยโซ่ตึงนะครับ กับ winglet นะครับ ของที่ไหนก็ไม่รู้สักที่นะ สวยเหมือนกัน นะครับคันนี้ดูเต็มเต็มกราฟขึ้นมาทันทีนะครับ ว่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ฟังเสียงกันเลยดีกว่าว่าเสียงของท่อตัวนี้เป็นท่อ เจ พี นะครับของพี่ตั้มนะครับ ของพี่ตั้ม เจ พี Racing นะครับผมนะเมื่อก่อนแกก็เคยสปอนเซอร์ท่อให้กับเราเหมือนกันนะครับ ก็ ฝากอุดหนุนพี่ตั้มด้วยแล้วกันนะครับ นะมาเดี๋ยวฟังเสียงกันดีกว่า นะ นี่เดี๋ยวเราให้ตากล้องจับเสียงไว้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ประมาณนี้นะครับกับเจ้า Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับรถลูกค้าเรานะครับ ใครอยากได้คาร์บอนน็อตไทเทเนียม ปั๊มเบรก ความปลอดภัยอะไรทุกอย่างทักมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ด้านล่างนะครับ กับเว็บส่วนตัวไว้ด้านล่าง ทักเข้ามาได้นะครับนะตัวนี้เป็นคันลูกค้าตัวอย่างนะที่มาจากช่องแล้วจบเลยนะครับทักมาถามเรื่องเบรก ไม่เขาทักมาถามเรื่องคาร์บอนก่อนแล้วก็ เรื่องเบรกเขาเห็นว่าเรามี service เรามีทำเรื่องเบรกก็ลูกค้าทักมาแล้วเห็นเราจบให้ได้ แล้วก็จัดการให้แล้วเรามีรับประกันถึงสองปีนะครับ ในเรื่องเบรกต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่ชิ้นงานว่าชิ้นไหนชิ้นไหนนะครับ ก็ ตัวนี้ตัวนี้ ประกับโดมิโนถามว่า มันดียังไงมันเป็นตัวทดรอบนะครับ เวลาเราเนี่ยดูจากตัวดีนะ เราบิดสุดปุ๊บ ลงมาแค่นี้เองเนี่ย จากตรงนี้อ่ะ แวบ ลงมาแค่นี้นิดเดียวเองคือบิดนิดเดียวแล้ว บิดนิดเดียวแล้วรถมาเลยนะครับ อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับคันเร่งไฟฟ้านะครับ แต่ว่ามันแค่เป็นตัวทดรอบทำให้แบบสะกิดนิดหน่อยรอบมาแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็ฝากไว้กับร้าน PT CARBON ครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย